บุญฉัตรซึ่งเป็นถือว่าเป็นของสูงสุดนะครับเป็นของสูงสุดทำบุญได้นะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวสนลำเพลิน Official ครับ
ใครจะแขวนระฆังแขวนกระดิ่ง
เราทำอีกอย่างกันเนาะพี่น้องเอ้ย
ใครจะร่วมทำบุญด้วย
ไปเขาแจกเสื้อดีนะพี่น้อง อ่า
นะวันนี้วันสุดท้ายแล้วที่จะได้ทำบุญด้วย
โอ้
เดี๋ยวก็จะย้ายไปอยู่ในสวนป่าปฏิบัติธรรมแล้ว
อยากปาด
นะครับเพราะว่าวันที่ยี่สิบห้าเจ้าพระคุณสมเด็จ
เสื้อไหมครับเสื้อไหมครับ
เจ้าพระคุณสมเด็จธงชัย
แจกเสื้อเหรอครับ ครับแจกเสื้อฟรีครับแจกเสื้อฟรีครับผม
มีเมตตา กับ วัดบางปิ้ง
ใจต่อไหมล่ะ
ที่จะมาเป็นองค์
เอานี่คนจ่ายคนนี้คนที่จ่ายครับผม
ครับจะมาเป็นองค์ประธานที่จะยกฉัตรตรงนี้ให้
คุยกับบอสเลยครับ
นะเพราะ
เสื้อรุ่นเก่า
เสื้อครับเสื้อ
ฉะนั้นเชิญชวนนะ เชิญชวน
แล้วก็เดินถือไปดิ
ใครที่ว่างๆวันอาทิตย์นี้ไม่ได้ไปไหน
เออ
มา ร่วมอนุโมทนามาร่วมทำบุญกัน
เดี๋ยวแป๊บเดียวก็หมด
ที่
โอ
สวนป่าป้ฏิบัติธรรมที่บวชเนรนะ
ยแม่
นะครับที่ลูกหลานเราเคยบวชเนรนะที่
อุ้งอิงมานั่งแป๊บเดียวเกลี้ยงเอาดิ
ที่อยู่ของเนรนะนะครับมาได้เลยบ่ายสองโมง
เอามีทีมไลฟ์สดแล้ววันนี้
บ่ายสองโมง นะครับตอนบ่ายสองโมงนะมาพร้อมกันที่
ของวัดของวัด
ของวัดของวัด
สวนป่าปฏิบัติธรรม
อ๋อของวัด
นะครับมาเตรียม
ในสุดของวัดมาสั่น
รับเจ้าพระคุณสมเด็จด้วยกัน
เลือดไหล
มาช้า มาช้าเดี๋ยวเข้าไม่ถึง
นะ
ฮะ
จูลี่ไหลยังตั้งนู่น
นะ จะมาหลังสมเด็จต้องมาก่อน
ใช่
เออตั้งอย่างนี้น่าเกลียด
นะ
ตั้งริมนั่น
มาก่อนก็เป็นครั้งแรกนะครับ
ตั้งอย่างนี้น่าเกลียดเกินตั้ง
ที่ช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองเจ้าพระคุณสมเด็จ และเจ้าพระคุณสมเด็จธงชัย
แล้วเจ้าจะมองเห็นที่นี่ ขยับมาสายไฟโลด
ได้เป็นกรรมการมหาเถรสมาคม
เออ
เจ้าคณะใหญ่หนกลาง
เจ้ากระตบดากมันนี่
จะได้มาเข้าเขตในตำบลนาดี
หลบใครเนี่ย
เออแม้ว่าจะไม่จะพาบางปิ้งก็ไม่เป็นไร
นี่ครับพี่น้องปาดมาตั้งแต่วิ่นมา
ก็ถือว่า ที่สวนป่าปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของวัดบางปิ้ง
ครับ
นะครับ เป็นนิมิตหมายอันดีงามนะช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองเพราะฉะนั้นเชิญชวนพวกเราได้ไป
นี่จาก ตอนนี้ก็เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับผม
ร่วม ร่วมอนุโมทนา นะฮะไปร่วมอนุโมทนากับเจ้าพระคุณสมเด็จธงชัยเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัตนมงคลมุนี
เวทีครับผม นะเอฟซีแฟนคลับก็เยอะแยะเลยครับผม
นะฮะ เป็นบุญของชาวตำบลท่าดีเป็นบุญของชาวบางปิ้งนะครับที่เราจะได้มีโอกาสเข้าเฝ้านะครับสมเด็จ
คนหลายครับพี่น้อง
ในครั้งนี้นะครับจะพลาดนะไปกันเยอะๆ ไปกันเยอะๆไปกันมากๆเดี๋ยวแม่เจ้าพระคุณบอกโอ้ยงานใหญ่โตที่ตรงไหนคนบางปิ้งมากันน้อยนะฮะมาครับเข้ามา
โอ้พี่น้อง
นะมาร่วมพิธีกันแล้วใครอยากทำบุญตอนนี้ทำบุญได้เลย นะทำบุญตอนนี้ทำบุญได้เลยครับเอาระฆังมาแขวนเอาระฆังมาแขวนนะฮะหรือว่าจะทำบุญจะเป็นเจ้าภาพส่วนหนึ่งยี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยหนึ่งห้าร้อย
ตอนนี้เสื่อศาสตร์เต็มเลยครับพี่น้อง สถานที่จำกัดครับ
ใส่ลงไปในตู้ นะครับให้ให้ให้มีชื่อว่าเราเป็นเจ้าภาพ
ลมก็แรงครับพี่น้อง
เราเป็นเจ้าภาพส่วนหนึ่งของฉัตรเก้าชั้นฉัตรทอง ฉัตรทองนี้ก็เหมือนอะไรอ่ะ เหมือนช่อฟ้า
โอ้ยเนาะ
ใช่ไหม เนี่ยโบสถ์ศาลา อะไรต่างๆเนี่ยของที่สูงที่สุดของโบสถ์นะฮะอยู่เหนือพระประธานเนี่ยก็คือช่อฟ้า
นี่ครับผม
แต่ว่าที่เหนือเจดีย์เนี่ยเจดีย์ว่ายอดเจดีย์ว่าสูงแล้ว อยู่เหนือยอดเจดีย์นี่ก็คือฉัตรเก้าชั้นนี่แหละ
สาธุ
สูงที่สุดถือว่าเป็นมงคลนะ ไม่เรียนที่จะเป็นมงคลอย่างนี้นะนะครับอยู่เหนือยอดมหาเจดีย์เลย
สา มาดูทีมงานและสดมาจากที่ไหนครับผม
เอ่อที่เราได้มีเจดีย์อยู่ที่สวนปฏิบัติธรรม มีพระ
โอ้ย
อะไรอะอยู่ปฏิวัติ มี มีพี่น้องประชาชนได้มา
สาตีมะสแตนเลสเลยเว้ย
รักษาอุโบสถได้มาบวชชีพราหมณ์ เนี่ยครับ อ๋อมันถ่ายมันถ่ายรูปสเต็กด้วยเหรอ เออ ไม่เคยไม่เคยไม่เคยแต่วันนี้เขาว่าไง ทำบุญ เจ็ดพันบาทอยู่ที่ไหนเนี่ยสาวที่ไหน เดี๋ยวบอกคุณหน่อยดินะ อยู่ตำบลอะไร
โอ้ยไปไปไป
อยู่นะ เดี๋ยว
ทำอะไรสดเหรอ
ดูนะตำบลอะไร
ไม่เขามาถ่ายเพจของไอ้วัด
ดูงามโอเค
อ๋อ
ขอบคุณนะขอบคุณข้างๆศาลาเนี่ย
เคยอยู่ด้วยกันผมเคยอยู่ด้วยกันกับน้อง
เหรอ
มาจากสุพรรณ
รู้งามเป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัว
มาจากสุพรรณ ไปอยู่เขาได้ยังไง
เนี่ยเป็นเจ้าภาพศาลาหลังใหญ่เนี่ย
ก็ผมไปอยู่ทีมนี้แหละผมได้เมียสุพรรณ
เอาไปอยู่เขาได้ยังไง
ขอบคุณนะครับ
ไปอยู่เขาได้โกนหนวดโกนเขาอ่ะ
แต่ไม่ต้อง
ฮะ
ดูแล้ว
ผมได้ผมได้
ไปอยู่ เดี๋ยว
ผมได้เมียสุพรรณเพราะทีมนี้แหละ
ขอบคุณงาม
เอาแล้วไปอยู่แล้วโกนหนวดโกนเขาทำไม
ผมได้เมียสุพรรณเพราะทีมนี้แหละ
เออขอบคุณงาม
เอาเบิร์ดเอาเดี๋ยว เสร็จแล้วเจ้าเอากลับไปนำเด้อ
นะครับ ตั้งแต่ประตูหน้าบังศาลาอะไรต่างๆขึ้นเป็นอยู่เต็มไปหมดขอบคุณครับขอบคุณบางปิ้งคนตำบลนาดี
นี่ ซุ้มล้อนี่หายากมากเลยนะ
ลูกหลานคนใจบุญ
ผมของผมก็หลุดหาย
นะครับของคนบางปิ้งตำบลนาดีติดพระป่ามาหนึ่งพันบาท
ต้องสั่งสามพันห้า มีไปถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์สั่งเลย
ใจเห็นท่านมาดีใจชื่นใจครับขอบพระคุณ
สามพันห้า ยกชุดเพราะว่ามันจะเข้าห้องเครื่อง
ใครจะทำบุญเท่าไหร่ก็ได้นะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ
แมลงมันชอบเข้าเวลาจอด
คืนนี้
สามพันห้า
ตอนนี้ใกล้จะหกโมงแล้วทุ่มสองทุ่มสาม
ถามที่ศูนย์เลย
เหลือไม่ถึงสี่ชั่วโมง
มันสั่งมาของแท้เลย
จะถวายแล้ว
สามพันห้า
เหมือนหมา
ไม่ใช้ไม่ติดไม่
เหมือนหมา
ไปหาไปหาตามร้านไม่มี
รอปีหน้าเลย
ไม่มีเลย
แล้วปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะประมาทนะว่า จะมีโอกาสหรือเปล่าไม่รู้นะ
ไม่ถ้าถ้ามันมีซุ้มไอ้ซุ้มล้อมันจะแน่น
คนเราเนี่ย มีโอกาสชีวิตยังมีอยู่
เนี่ย รถ
เร่งทำบุญเร่งสร้างบุญสร้างกุศลเร่งสะสมเสบียงบุญ
รถ ทีมงานก็ไม่มี รถหาย
นะครับสะสมเสบียงบุญเอาไว้
นี่ครับด้วย ทีมงานไลฟ์สดนะพี่น้อง
แม้ว่าจะตายไปเราก็จะมี มีบุญมีกุศลเราจะติดตามไป
นี่ครับ
นะครับสวัสดีนะลูกครับ
ลงล้อสวยมากเลย
อยู่ไหมเออ ที่อยู่ที่ไหนประมาณพ่อคนที่ไหน ฮะ
โอ้ย
คนอุดรเออคนอุดร
บาด
คนจังหวัดอุดร คนบ้านเดียวกับ หลวงตาบัวตามหาบัว นะครับ
โอ้ยไปติดแอร์นะแม่
วันนี้ก็ไปก็ต้องไปด้วยนะครับต้นโนดนะฮะคนอุดรขอบคุณครับ พี่น้องชาวอุด้
โอ ย
รที่มาป่ามาอีกหนึ่งร้อยนะ
เอ้า
มาป่ามาอีกหนึ่งร้อยสาธุสาธุ
สวัสดียาย สวัสดีครับโอ้ยสวัสดีครับคุณยาย
ขอให้เจริญรุ่งเรือง ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง
จ้าจ้าตาแล้วเก๋แล้วอย่างนี้แล้วจ้าคุณยายโอ้
ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับถูกหวยถูกลอตเตอรี่
ฮะ ยังเลยอ่ะ
อย่าไปถูกเยอะถูกเยอะแล้วไม่ดี
ทีหลังมาแต่เว้นหน่อยนะจะทำงานทำการน่ะนะอย่ามาโทรแบบคนนู้นคนนี้บ่อยไม่ดีนะ
เอาสักหกล้าน ยี่สิบสี่ล้าน
รถแม่จีละเบียร์
เออ
น้ำชาก็ไม่เคยซื้อให้กินเลยนะจ๊ะ
ถูกแล้วสบายใจนอนใช้เงินอย่างเดียวนะครับ
อี
อย่าไปซื้อหวยอย่างแม่หกสิบล้านไอ้ห้าชุดสามสิบล้านมีปัญหาเยอะเหลือเกิน
ต้ม แล้วไม่เอารถไปจอดข้างนอกเหรอ
ตอนนั้นหักแล้วสามสิบล้าน
อ๋อ
เออเอาสี่ล้านเอาสิบสองล้านเอาหกล้าน
นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีมาจากไหนกันเนี่ยอยู่ที่ไหน
ดูครับโอ้พี่น้องเลย นะ
อยู่พระรามสอง
อ่าถูก
คนพระรามสองเออ
คนหลายคักหลายเนี่ยครับ
มาร่วมทำบุญติดพระป่าที่ผมลงยังไงก็ตอนลงโบแล้วกันนะนะครับ คนพระรามสอง
ครับ
มาถึงปั๊มปิ้งแล้ว
ดูครับผม
ติดพระป่ามาอีกหนึ่งร้อยจ้าสวัสดีครับพี่ชาย ตอนเย็นๆตอนหัวค่ำๆนะทำบุญกันนะครับ ขออภัยนะ คนตับปิ้งเราอาจจะไม่ทันสมัยอะบางคนบอกโอนพันได้ไหม
ครับ
เนี่ย จะบอกเคยก็เคยนะเพราะว่าเราอยากจะได้ยอดเงินสดๆ
ตอนนี้ก็เสื่อศาสตร์ลมอากาศดีครับผม
พอดีโอนไปแล้วไม่มีบัญชี
โอ้ยกลางวันร้อนมากเลยครับพี่น้อง โอ
ไม่ได้เอามาบวก
้ตอนนี้อากาศดีครับ
เออ ก็มีเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นแหละครับพกมาเท่าไหร่พกมาน้อยก็ทำแต่น้อยไม่ได้ว่ากัน
โอ้ยบรรยากาศ อย่าลืมครับกดติดตามช่องบ่าวสนลำเพลิน Official ด้วยนะครับผมนี่ครับบรรยากาศครับโอ้พี่น้อง
ไม่ได้จำเป็นว่าโอ้ต้องทำเป็นพันเป็นหมื่น เออ ยี่สิบบาทก็ทำบุญได้ ร้อยบาทก็ทำบุญได้วัดบางปิ้งไม่ได้มีกำหนดนะครับ
เออบีบแต่อย่าเข้าหลบให้
แล้วแต่แล้วแต่ท่านจะทำบุญ
ไปไป
เออเอาสวัสดีจ้าโอ้สองคน
เออ
ติดเองเลยเอาแม่มาช่วยติด
ไอ้หาที่หลังมาแต่เว้นหน่อย
เองเลยตรงไหนก็ได้ติดไปแล้ว
มามานวดมาสักสามทุ่ม
นะครับติดไปเลยอนุญาตอนุญาตมาจากไหนกันล่ะคนที่ไหนเนี่ย คนวัดทอง โอ้ยลูกตาลูกหลานหลวงตาทองบุญ
นะครับโอ้ยเนาะ
นะ ลูกหลานหลวงตาทองบุญคนวัดทองคนท่าทรายคนหมู่เจ็ดท่าทรายคนวัดทองธรรมิการาม
นี่ครับโอ้ยเสือศาสตร์
มาถึงวัดบางปิ้งแล้วนะฮะทำบุญติดพระป่ามาหนึ่งร้อยคนวัดทองเออขอบคุณนะพี่นะไลฟ์สดเหรอโอ้ขอบคุณมากนะ
ครับ ครับโอ
ใคร้ใครเห็นก็กดไลค์ให้พี่เขาหน่อยนะ
ยพี่น้องอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องบ่าวสอน รำเพลิน Official เลยนะครับผมนี่ครับโอ้
ตามมาที่วัดบางปิ้ง คืนนี้มาดู
เนาะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เนี่ยบรรยากาศรอบๆวัดครับพี่น้อง
มาดูลิเกสองเทพบุตรสุดที่รัก
ครับ
มาดูภาพยนตร์ที่ถึงสามจอโอ้ยคืนนี้สนุกแน่นอนถ้าไม่มา ถือว่าพลาด ถ้าไม่มาถือว่าพลาดเอ้าตอนนี้
ยามแดดแรงๆ
เป็นเวลาหกโมงนะจะได้ไม่เสียเวลาของมโหสถก็หรอกให้เขาได้ทดลองเสียง
พรุ่งนี้เราแสดง ที่ยี่สิบสองเราอยู่ที่หนองบัวลำพูนะครับผมพรุ่งนี้เดินทางอีกหนึ่งวันนะครับฝากกดติดตาม
แต่ถ้ายังไงเข้าที่เข้าทาง ชั่วโมง มันดีแล้วก็หยุดได้นะ
ช่องบ่าวสนลำเพลิน Official ด้วยนะครับผม
ให้กองบริการเขาได้ขอบคุณอีกสักวันหนึ่ง
นี่ครับโอ้ยเดี๋ยวพี่น้องเขาเดินไหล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 มาเต็มหมดเอ้า
นะได้หาสตุ้งสตางค์กัน เอาตอนนี้เป็นเวลาสิบแปดนาฬิกา
โอ้ยน้องพี่น้อง
ลิเก เทพบุตรสองเทพบุตรสุดที่รัก
สวัสดีครับ
ดนตรี
พี่ระวังกลัวตก
ดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ลิขสิทธิ์
โอ้ยนี่เจอระนาด
ภาพยนตร์ ทั้งสามจอ
เคยเคยเจอเพลงระนาดป่ะเคาะเป้ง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 เพลงระนาด
เอ้า ทางกองในการทางวัดอนุญาตให้ท่านได้ใช้เสียงได้เลยครับทดสอบ
พี่จะว่าอะไร เสียงแมวอ่ะ นะครับ
สวัสดีครับ
เสียงแมวเสียงแมวกับเสียงหมูอ่ะลิขสิทธิ์เลย
นะ ทดสอบรับรองเสียงได้
ว่า
เออ
นะครับจะเป็นลิเกภาพยนตร์ดนตรี
เอา ระนาดอ่ะ ระนาดเอกอ่ะ
ใช้ได้เต็มที่เลยครับ
ลิขสิทธิ์เออ
ไม่ต้องเกรงใจอัดเข้าไปเต็มที่เลย
โดนมาแล้ววัดโจ
ลิขสิทธิ์
นะดูที่
ครับ
ครับผม
ว่าเสียงมันเพราะเสียงมันดังเสียงอะไรต่างเนี่ย
โอ้นอลิขสิทธิ์แปลกๆเนาะ
แมนครับ
เอาให้เต็มที่
บาสผู้สาวมีแต่ผู้งามๆเนาะโอ
ไม่ต้องเกรงใจกองในการ
นั่นเจ้าก็แนมแต่ผู้สาว
เสร็จเรียบร้อยแล้วมันเพราะ
้ยสายตาข่อยไหม
โอเค
กลัวแล้ว
เห็นผู้ใดไม่ได้ละงามๆข่อยก็ซองมาเลย
นะ แล้วคืนนี้ไม่เกินสาม นะก็หยุดนะครับหยุดได้เลย
สันดานส่องข่อย
นะให้ให้กองในการ
ว่ามานั่งมานั่งช่องวะ
ประชาสัมพันธ์บอกคุณนะครับ
ครับคลิปนี้เท่านี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดี
ตัวลิขสิทธิ์แน่
แต่ถ้า